せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เหลือให้ท่านไว้เพียงเศษเถ้าธุลี บทที่สี่ ไม่ว่าอย่างไร ข้าจะต้องหาทางไปจากตรงนี้ให้ได้ เสียงยุงบินอยู่ข้างหู ทำให้เหมยหลินยกมือปัด นางพูดกับตัวเองเบาๆ ในขณะที่พูด มีภาพทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดที่นางเห็นผ่านหน้าต่างรถม้าในปีนั้น รอยยิ้มน้อยๆผุดขึ้นที่มุมปาก กว่าจะออกจากป่าได้ ดวงจันทร์ก็ลอยอยู่กลางท้องฟ้า เหมยหลินเห็นแสงไฟจากกระโจมที่อยู่ไกลออกไป ขาที่กำลังจะก้าวต่อไปกลับหนักอึ้งจนยกไม่ขึ้น ไม่อยากกลับไปเลย เหมยหลินได้แต่ยิ้มให้กับความคิดของตัวเอง ทว่านางไม่มีเวลาคิดนานไปกว่านี้ เสียงตวาดดังขึ้นไม่ไกล นั่นใคร ใครน่ะ เสียงฝีเท้าม้าดังขึ้น พร้อมกับทหารขี่ม้า ขบวนหนึ่งที่พุ่งตรงมาทางนี้ คนที่นำหน้าสวมชุดสีดำรัดกุม มีนกเหยี่ยวเกาะอยู่บนไหล่ ใบหน้าหล่อเหลาจนหัวใจเต้นโครมครามนั่น ก็คือองค์ชายใหญ่มู่หลงเสียเลี่ย ม้าขององครักษ์ที่ตามอยู่ด้านหลัง มีสัตว์ที่ถูกล่ามาได้ห้อยอยู่เต็มหลังม้า พวกเขายังล่าแมวดาวมาด้วยตัวหนึ่งเหมยหลินไม่คิดว่าจะเจอกับองค์ชายใหญ่ตรงนี้ จึงยืนนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนย่อตัวทำความเคารพ ถวายบังคมองค์ชายใหญ่ ดูจากสภาพของพวกเขาแล้ว คงจะเพิ่งกลับมาเช่นกัน ไม่รู้ว่ามู่หลงจิงเหอและมู่เย่ลั่วเหมย กลับมาแล้วหรือยัง มู่หลงเสียเลี่ยวหรี่ตามองนางอย่างพินิจ ก่อนนึกขึ้นได้ว่านางเป็นใคร จึงถามอย่างสงสัย เจ้าตามเจ้าสามเข้าป่าไปเมื่อเช้าไม่ใช่หรือ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียว องค์ชายสามอยู่ไหน คำถามที่ถามเป็นชุด ทำให้เหมยหลินตอบไม่ถูก แต่จะไม่ตอบก็ไม่ได้ หลังจากใช้ความคิดเล็กน้อย นางก็ตอบไปว่า บ่าวพลัดหลงกับองค์ชายสามในป่าเพคะ เลยมาดูว่าองค์ชายสามกลับมาแล้วหรือยัง ตอนนี้นางเพิ่งรู้ว่ามู่หลงจิงเหอเป็นบุตรชายคนที่สามถ้าอย่างนั้นก่อนหน้าเขาก็ยังมีองค์ชายอีกคนนึง แล้วทำไมเมื่อวานถึงไม่เห็นล่ะ ขณะที่เหมยหลินตอบคำถาม องครักษ์ที่อยู่ด้านหลังมู่หลงเสียนเลี่ยก็เข้ามากระซิบข้างหูของเขาอยู่สองสามคำ เขาหันมามองนางอีกครั้ง ดวงตาเรียวยาวเป็นตาหงของเขา มีความสงสารฉายอย่างชัดเจน ไม่รู้ว่าเขารู้ว่านางถูกมู่หลงจิงเหอทิ้งไว้กลางทาง หรือเป็นเพราะเหตุผลอื่น ไปด้วยกันกับพวกเราเถอะ เขายกมือให้คนหาม้ามาให้นางตัวหนึ่ง แล้วพยุงให้นางขึ้นนั่ง เหมยหลินอยากเดินมากกว่าที่จะขึ้นนั่งบนหลังม้า แต่เพราะเหตุผลนั้นยากเกินกว่าจะบอกให้ใครฟัง อีกทั้งจะปฏิเสธก็ไม่ได้ จำต้องทำตัวให้ดูเป็นปกติ ไม่ให้ใครเห็นถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น จะว่าไปถือว่านางเป็นคนของมู่หลงจิงเหอแล้ว ระหว่างทางมู่หลงเสียนเลี่ยจึงไม่พูดคุยด้วย เหมยหลินขี่ม้าอยู่หลังสุด บางครั้งนางเงยหน้ามองแผ่นหลังที่งามสง่าของเขา แล้วอดไม่ได้ที่จะคิดถึงกลิ่นกำยานที่ได้จากตัวเขาเมื่อคืนนี้ พลันเกิดความกระวนกระวายใจ คนของมู่หลงเสียนเลี่ยพาเหมยหลินมาส่งถึงหน้ากระโจมของมู่หลงจิงเหอ เมื่อรู้ว่ามู่หลงจิงเหอกลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว จึงค่อยบังคับม้าจากไป ตอนที่เหมยหลินเข้ามา มู่หลงจิงเหอนั่งพิงหมอนอิงอย่างเกียจคร้าน เขาดื่มสุราไปพร้อมๆกับหรี่ตามองอาใต้ ที่นั่งคุกเข่าเล่นกับเจ้าตัวเล็กสีแดงเพลิงอยู่ข้างกาย เหมยหลินยืนทำความเคารพอยู่หน้ากระโจม มิได้เดินเข้าไป อีกครู่ใหญ่ๆ กว่ามู่หลงจิงเหอค่อยสังเกตเห็นนาง เขาเหลือบตากวักมือเรียก เหมยหลินเดินเข้ามา เพราะเขาเอนตัวกึ่งนั่งกึ่งนอน นางจึงไม่กล้ายืนค้ำศีรษะ คุกเข่าลงเหมือนอาใต้ แต่ยังไม่ทันจะคุกเข่าลงดี ก็ถูกมู่หลงจิงเหอดึงเข้าไปกอด เขาซุกหน้า ดมซอกคอของนาง ก่อนใช้น้ำเสียงเป็นกันเองถามนางว่า ไปคลุกตัวกับดอกไม้ที่ไหนกัน มีกลิ่นติดไปทั้งตัวอย่างนี้ สีหน้าแววตาของเขาเหมือนไม่เคยทิ้งนางไว้กลางป่าเพียงลำพัง อย่าว่าแต่ความรู้สึกผิด แม้แต่ข้ออ้างต่างๆ ก็ไม่มีให้กับนางสักคำเดียว สำหรับเหมยหลินแล้ว นางไม่รู้จะรับมือกับคนที่ทำดีกับนางอย่างไร แต่กับสถานการณ์เช่นนี้กลับมิใช่เรื่องยากสำหรับนาง ท่านอ๋องพูดอะไรเพคะ นี่เข้าฤดูสารทแล้ว ยังจะมีกลิ่นดอกไม้จากที่ไหนอีก ก็แค่กลิ่นต้นไม้ใบหญ้าบนเขาเท่านั้นเอง นางแซงพูดอย่างไม่จริงจัง ทำท่ายกแขนเสื้อขึ้นมาดม ไม่พูดถึงเรื่องเมื่อเช้า ไม่มีแม้แต่คำตัดพ้อใดๆทั้งสิ้น ใช่หรือ ไหนให้ข้าดมอีกทีสิ มู่หลงจิงเหอพูดเสียงปั้วหัวเราะชะโงกหน้าเข้ามาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป้าหมายคือหน้าอกที่อวบอิ่มกว่าหญิงอื่นเหมยหลินสะดุ้งคิดถึงประสบการณ์เมื่อคืนนี้พลันรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั้งตัวในยามคับขันพลันเกิดปัญหานางยกมือปิดหน้าอกอย่างตกใจทำให้อีกฝ่ายไม่รู้สึกว่านางกำลังปฏิเสธแต่ทำไปเพราะความเขินอายมากกว่านางยังแซงเปล่งเสียงพูดขัดเขิน ท่านอ๋องบ่าวบ่าวหิวข้าวนางไม่ได้โกหกแม้จะหาอะไรกินระหว่างทางกลับมาก็จริงแต่นั่นก็แค่กินรองท้องมู่หลงจิงเหอตะลึงก่อนนึกขึ้นได้ว่าวันนี้ทั้งวันนางยังไม่ได้กินอะไรเพราะถูกขัดจังหวะทำให้เขาเงยหน้าขึ้นอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ไปกระโจมหลังติดกันหาชิงเยียน ให้เขาหาของกินให้แล้วก็ให้จัดที่พักให้เจ้าด้วยคำพูดของเขาชัดเจนว่าคืนนี้เมื่อกินอิ่มแล้วไม่ต้องมาหาให้นางพักผ่อนได้เหมยหลินลอบถอนหายใจผละตัวออกจากมู่หลงจิงเหอคุกเข่ากล่าวขอบคุณจากนั้นก็ล่าถอยออกไปอย่างรวดเร็วนางไม่มีแก่ใจจะแสดงท่าทีให้ดูดีทำท่าเหมือนคนที่หิวมากจนรอช้าไม่ได้ความจริงแล้วมีแต่นางที่รู้ดีว่าตนกลัวกลัวว่าอาใต้งองแงขึ้นมาแล้วมู่หลงจิงเหอจะมาพลานใส่นางอีกเหมยหลินมองออกว่าเพราะอาใต้มีส่วนคล้ายกับมู่เย่ลั่วเหมยจึงทำให้มู่หลงจิงเหอตามใจอาใต้มากเป็นพิเศษนางไม่กล้าและไม่คิดจะแย่งตำแหน่งคนโปรดกับอาใต้แค่หวังว่าจะไม่ซวยอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็พอแล้วจากนั้นนางจะได้ทำภารกิจให้สำเร็จถอนตัวออกจากที่แห่งนี้ได้ ออกจากกระโจมแล้วเหมยหลินพ่นลมหายใจยาวๆเงยหน้ามองดวงจันทร์ที่ส่องแสงสีอ่อนบนฟากฟ้าคำนวณเวลาอีกสิบวันก็จะถึงกำหนดที่ต้องแลกข่าวกับยาแก้พิษนางไม่รู้เลยว่าการล่าสัตว์จะยุติลงเมื่อไหร่ชิงเหยียนเป็นขันทีอายุยี่สิบกว่าปีแล้วใบหน้าขาวสะอาดไม่มีหนวดเคราดูแล้วอายุน้อยกว่ามู่หลงจิงเหอแต่ความจริงเขาอายุมากกว่ามู่หลงจิงเหออยู่หลายปีอาจเพราะเป็นขันทีจึงทำให้ดูหน้าอ่อนกว่าวัยมู่หลงจิงเหอยังไม่นอนชิงเหยียนย่อมนอนไม่ได้เมื่อได้ยินคำร้องขอของเหมยหลินก็ทำสีหน้าเบื่อหน่ายออกไปจากกระโจมครู่ใหญ่ๆก่อนกลับเข้ามาพร้อมกับเนื้อย่างที่เย็นชืดแล้วจานหนึ่งกินสิเขาบุยหน้าไปทางจานอาหารพูดด้วยน้ำเสียงที่ถูกบีบให้เล็กลงกว่าปกติเหมยหลินกล่าวขอบคุณนางไม่รังเกียจเนื้อย่างที่เย็นชืด อย่าคิดว่าตัวเองได้ขึ้นเตียงกับเจ้านายแล้วจะเป็นเจ้านายไปครึ่งตัว เหมยหลินใช้แรงที่มีอยู่น้อยนิดหั่นเนื้ออย่างขมักเขม้นในขณะที่ชิงเหยียนกำลังอบรมสั่งสอนนางอย่างขมักเขม้นเช่นกัน กงกงสั่งสอนได้ถูกต้องเหมยหลินมิได้แสดงความไม่พอใจแต่อย่างใดนางหยุดมือรับคำอย่างนอบน้อมอารมณ์โกรธของนางถูกองค์กรลับขัดเกลาเสียจนไม่มีเหลือแล้วดังนั้นท่าทีและคำพูดของชิงเยียนจึงมิได้ทำให้นางรู้สึกไม่พอใจสักนิดชิงเยียนเห็นเช่นนั้นก็บ่นต่อไปอยู่ครู่หนึ่งเมื่อไม่มีการตอบสนองเขาก็เงียบเสียงไปเองเหมยหลินพยายามหั่นเนื้อให้เบามือที่สุดเวลาเคี้ยวก็พยายามไม่ให้มีเสียงเล็ดลอดออกมานางใช้ความเร็วในการกินเนื้อย่างแค่หนึ่งถ้วยชาเมื่อชิงเหยียนเห็นจานที่ว่างเปล่าก็อ้าปากค้างด้วยความแปลกใจ นี่เจ้าไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วสีหน้าของเขาแปรเปลี่ยนไม่หยุดนิ่งสุดท้ายจึงเอ่ยถามอย่างอดไม่ได้แม้จะเป็นเนื้อย่างที่เย็นชืดแต่ก็มีปริมาณมากถึงขนาดที่เขากินได้สองมื้อตอนแรกเขาคิดว่านางคงกินไม่หมด หนึ่งวันเหมยหลินตอบยิ้มยิ้มมิได้อธิบายไปมากกว่านี้นางถามต่อไปว่า รบกวนกงกงช่วยบอกทางให้บ่าวนำจานไปเก็บด้วยกินอิ่มดีแล้วจะให้นางรบกวนเขาอีกก็คงไม่ใช่เรื่องท่าทางที่นอบน้อมของนางทำให้ชิงเหยียนพึงพอใจเขาโบกมือพูดอย่างไม่ใส่ใจว่า วางไว้ตรงนั้นแหละพรุ่งนี้จะมีคนมาเก็บ เขาพูดแล้วก็เหมือนนึกอะไรขึ้นได้มองนางขึ้นขึ้นลงลงก่อนนิ้วหน้า สภาพอย่างนี้จะให้รับใช้ท่านอ๋องได้อย่างไรพูดจบก็เดินออกไปข้างนอกเหมยหลินนิ่งขึงนางก้มหน้ามองตัวเองก่อนพบว่าหลังจากที่นางอยู่ในป่ามาตลอดหนึ่งวันเสื้อผ้าสีขาวที่ใส่อยู่ไม่เพียงแต่ยับยุยี่แต่ยังมีคราบยางของต้นไม้ใบหญ้าติดอยู่เป็นหย่อมเป็นสีเขียวๆเหลืองๆเมื่อนึกถึงมู่หลงจิงเหอที่ดึงนางเข้าไปกอดโดยที่ไม่ใส่ใจกับสภาพนี้ก็ทำให้เหมยหลินเกิดความรู้สึกแปลกๆในขณะเดียวกันก็เข้าใจถึงความหมายของคำที่ว่าไปคลุกตัวกับดอกไม้ที่ไหนถึงมีกลิ่นติดไปทั้งตัวอย่างนี้แท้จริงแล้วหมายถึงอะไรชิงเยียนกลับเข้ามาพร้อมกับทหารรูปร่างสูงใหญ่สองคนคนหนึ่งแบกถังไม้คนหนึ่งหิ้วถังใส่น้ำร้อนมาสองใบเขาสั่งการให้คนทั้งสองวางถังน้ำลงเทน้ำร้อนลงไปเมื่อทหารทั้งสองออกไปแล้วเขาค่อยวางผ้าเช็ดตัวกับเสื้อผ้าชุดใหม่ไว้ข้างๆบอกกับเหมยหลิน เจ้าอาบน้ำให้สะอาดอย่าให้คนอื่นหาว่าคนของตำหนักจริงเป่ยอ๋องไม่รู้จักมารยาทสกรปรกมอมแมมเหมือนกับขอทานเหมยหลินยังไม่ทันได้แย้งชิงเหยียนพูดต่อไป อาบน้ำเสร็จแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้น คืนนี้ก็นอนในนี้ก่อน พรุ่งนี้ข้าจะให้คนกางกระโจมให้เจ้าหลังหนึ่ง พูดแล้วค่อยเดินออกไปข้างนอก แล้วก็ไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลย ไอน้ำร้อนลอยอยู่เหนือถังน้ำจนดูเหมือนหมอกขาว ยังมีกลีบดอกไม้สีเหลืองทองขนาดเท่าเมล็ดข้าวสารลอยอยู่ด้านบน กลีบดอกไม้ที่ลอยอยู่เหนือน้ำร้อน ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนใจ จนนางอยากจะแช่ตัวลงไปในทันที เหมยหลินยืนนิ่งอยู่ที่เดิมครู่ใหญ่ แน่ใจว่าไม่มีใครเข้ามาแล้ว จึงค่อยถอดเสื้อผ้าก้าวลงถังน้ำ น้ำในถังน้ำเอ่อขึ้นมาจนถึงระดับหน้าอก หลังจากที่นางหย่อนตัวลงไป ความร้อนของน้ำทำให้เนื้อตัวที่ปวดเกร็งและอ่อนล้าผ่อนคลาย เสียงครางเบาๆด้วยความสบายใจดังขึ้น นางพิงตัวกับถังน้ำ แม้ชิงเหยียนจะพูดจาเหมือนคนแล้งน้ำใจ แต่กลับเป็นคนละเอียดอ่อน ไม่ว่าเขาจะเห็นแก่หน้ามู่หลงจิงเหอ หรือว่าพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ก็ตาม เหมยหลินรู้สึกดีกับเขาขึ้นมาเล็กน้อย แช่ตัวไปได้ครู่หนึ่ง ขับไล่ความปวดเมื่อยไปได้พอสมควร เหมยหลินค่อยดึงปิ่นปักผม ปล่อยผมสยายกลางหลัง สูดลมหายใจเข้าลึกๆแหงนหน้า ทิ้งศีรษะจมอยู่ใต้น้ำ ก่อนนี้นางเคยได้ยินคนเรียกมู่หลงจิงเหอว่าท่านอ๋อง ก็นึกไปว่านางคงจะฟังผิด แต่มาถึงตอนนี้นางค่อยรู้ว่าเขาได้รับการแต่งตั้งบรรดาศักดิ์อ๋องจริงๆ องค์ชายที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นอ๋อง ถ้าไม่ใช่เพราะมีผลงานยิ่งใหญ่ ก็คือคนที่ถูกเนรเทศออกไปจากเมืองหลวง แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุใด เขาไม่มีโอกาสที่จะได้นั่งบัลลังก์แทนฮ่องเต้แน่ เมืองจิงเป่ยที่ว่านั่น เมื่อลมในปอดหมดลง เหมยหลินยกศีรษะขึ้นมา ลูบน้ำบนใบหน้า ดวงตาที่จ้องไปยังเทียนไขดูกระจ่างใส ที่แห่งนั้นเป็นที่ที่นางจากมา ปีนั้นนางนั่งเบียดอยู่ในรถม้ากับเด็กคนอื่นๆ ได้แต่ดูเส้นทางที่เขียวชอุ่มไกลออกไปเรื่อยๆ นางยังเห็นดอกไม้สีขาวดอกเล็กๆไหวไปมา อยู่ท่ามกลางสายหมอก นางหวาดกลัวยิ่งนัก ไม่รู้ว่าถูกพาไปที่ใด ในระหว่างนั้นเอง นางได้ยินเสียงคนพูดคุย สิ่งที่ได้ยินมากที่สุดก็คือคำว่าจิงเป่ย บางทีมู่หลงจิงเหออาจพานางกลับจิงเป่ยด้วย เมื่อนึกถึงความเป็นไปได้นี้แล้ว เหมยหลินพลันตื่นเต้น มีการรอคอยที่ตนเองก็ไม่เข้าใจเกิดขึ้นในทันที ความคาดหวังนี้มิได้อยู่กับเหมยหลินนานนัก เพราะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันที่การล่าสัตว์ยุติ นางไม่เห็นหน้ามู่หลงจิงเหออีก ราวกับตนเป็นคนที่ถูกลืมไปแล้ว ในทางกลับกัน อาใต้ที่ก้มหัวให้กับความเป็นจริง ถูกเรียกตัวให้อยู่ในกระโจมกับมู่หลงจิงเหออยู่ตลอด ทำให้เวลาที่ชิงเหยียนเห็นเหมยหลิน จะใช้ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเวทนามองมายังนาง สิ่งที่ทำให้เหมยหลินสิ้นหวังกับการรอคอยอย่างสิ้นเชิง ก็คือหลังจากการล่าสัตว์ยุติ มู่หลงจิงเหอมิได้กลับเมืองจิงเปย แต่ตามขบวนเสด็จกลับเมืองหลวง ตอนนั้นเองเหมยหลินค่อยรู้ว่าที่แท้แล้วเขาพำนักอยู่เมืองหลวงมาตลอด ส่วนเมืองจิงเปยเป็นแค่พื้นที่ปกครองแต่ในนามเท่านั้นเอง ตำหนักจิงเป่ยอ๋องในเมืองหลวง ตั้งอยู่เชิงเขาฝูซัน อยู่ทิศเหนือของเมือง พื้นที่กว้างใหญ่มากกว่าที่คิด อย่างน้อยก็กว้างใหญ่หลายร้อยหมู่ ตำหนักสร้างอย่างวิจิตรงดงาม มีการประดับตกแต่งด้วยภาพแกะสลักและภาพวาดมากมาย เป็นสถานที่หรูหราโอ่อ่าอย่างที่คาดไม่ถึง ว่ากันว่าฮ่องเต้ใช้เวลาถึงสองปีในการสร้างและตกแต่งตำหนักแห่งนี้ เพื่อมอบให้องค์ชายสามที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นจิงเป่ยอ๋อง คนรับใช้ในตำหนักล้วนแล้วแต่ภาคภูมิใจแทนท่านอ๋องที่ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ มีคนจำนวนน้อยเท่านั้นจึงจะรู้ว่าที่แห่งนี้ที่แท้แล้วก็คือกรงขังดีๆนี่เองเหมยหลินถูกส่งตัวเข้าพักที่เรือนซวงหลิน มีหญิงสาวสองนางพำนักอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้แล้ว คนหนึ่งมีนามว่าเจียงถู อีกคนชื่อว่าเหลียนซิว หญิงทั้งสองเป็นคนของมู่หลงจิงเหอเช่นกัน ส่วนอาใต้ที่มาด้วยกันนั้นไม่ได้ถูกจัดให้พักอยู่ที่นี่ วันที่เหมยหลินเข้ามา เจียงถูกำลังทำงานฝีมืออยู่ข้างหน้าต่าง นางเหลือบตาขึ้นเห็นเหมยหลิน แล้วนิ่งขึงไปเล็กน้อย ก่อนก้มหน้าลงทำงานในมือต่อด้วยสีหน้าเรียบเฉย รอจนกระทั่งทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว นางค่อยพาเหลียนสิวมาหา ท่าทีของหญิงทั้งสองเป็นมิตรอย่างคาดไม่ถึง เมื่อเหลียนสิวรู้ว่าเหมยหลินไม่มีเสื้อผ้าชุดอื่น ก็นำเสื้อผ้าที่เพิ่งตัดเย็บสำหรับใส่ในฤดูสารทมาให้นาง คนที่พักอยู่เรือนละแวกนี้ยังมีฐานะสู้หญิงรับใช้ขั้นกลางที่อยู่ข้างกายท่านอ๋องไม่ได้ แล้วยังจะชิงดีชิงเด่นกันไปทำไม เจียงถูเอ่ย มู่หลงจิ่งเหอมีหญิงสาวข้างกายอยู่เป็นจำนวนมาก ผ่านไประยะหนึ่ง ทางวังหลวงจะส่งหญิงงามมาให้เขาหลายคน ขุนนางคนอื่นก็ส่งหญิงงามมาให้เขาด้วย แค่นั้นไม่พอ เขายังไปหาหญิงงามจากหอคณิกามาเพิ่ม ถ้านับให้ดี ก็จะพบว่าตำหนักจิงเป่ยอ๋อง มีหญิงงามนับไม่ถ้วน เป็นรองแค่ตำหนักฝ่ายในของฮ่องเต้เท่านั้น มิน่าท่าทางของเขาจึงดูเหมือนคนที่หมกมุ่นอยู่แต่กับกามารมณ์อยู่ทุกค่ำคืน เพราะเหตุนี้เหมยหลินจึงรู้ว่าตนเองอยู่ห่างจากมู่หลงจิ่งเหอไกลมาก ถึงขนาดว่านางอาจอยู่ที่แห่งนี้โดยไม่ได้พบหน้าเขาตลอดชีวิตเลยก็เป็นได้ ความเป็นไปได้นี้ทำให้นางโล่งอก แต่ในขณะเดียวกันก็กลุ้มใจว่าถ้าเข้าใกล้เขาไม่ได้ ข่าวที่นางจะหาได้จากที่นี่เกรงว่าจะมีไม่มาก ยังดีที่นางไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้มากนัก จึงโยนมันทิ้งไปอย่างรวดเร็ว หญิงทั้งสองอยู่คุยด้วยไม่นานก็กลับ เหมยหลินเดินดูรอบๆห้องอย่างพึงพอใจ ห้องนอนแบ่งเป็นสองตอน มีห้องด้านนอกและห้องด้านใน มีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต้องใช้ครบถ้วน นี่เป็นครั้งแรกที่นางมีห้องนอนเป็นของตัวเอง อีกทั้งยังเป็นห้องที่มีแสงสว่างอย่างเต็มที่ นอกหน้าต่างห้องนอน มีกิ่งไม้ที่แทบมองไม่เห็นใบยื่นระเกะระกะ นางไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไร แต่ฤดูใบไม้ผลิปีหน้า มันน่าจะผลิดอกออกใบให้เห็น เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้ เหมยหลินก็ยินดี เดินไปปิดประตูหมุนตัวโถมลงบนเตียงนอน กลิ้งไปมาบนที่นอนนิ่มๆอยู่สองรอบ รองแขนไว้ใต้ศีรษะ นอนชมกิ่งไม้แห้งๆที่อยู่นอกหน้าต่างสีแดง ใช้จินตนาการว่าถึงเวลาที่มันออกดอกเต็มกิ่ง กิ่งไม้นั้นจะเป็นอย่างไร นางรู้สึกถึงความงดงามที่กำลังจะมาถึง มีกลิ่นแดดอ่อนๆบนผ้าห่มและที่นอน ทำให้นางรู้สึกเหมือนตกอยู่ในอ้อมกอดของใครบางคน ความง่วงงุนเริ่มเข้ามาแทนที่ ช่วงที่นางกำลังสลึมสลือ นางย้อนกลับไปยังที่กักขัง ที่มีแต่ความหนาวเย็นและชื้นแฉะ ความมืดมิดที่น่าสะพรึงกลัวแทรกเข้ามาทีละน้อย รอบด้านมีแต่เสียงคร่ำครวญเบาๆ อีกทั้งยังมีกลิ่นเหม็นเน่า แค่นั้นยังไม่พอ มีเสียงด่าทอ มีเสียงหัวเราะ อาเหมย เจ้าฝันร้ายแล้ว มีคนเขย่าตัวนางแรงๆ พร้อมกับเสียงที่เอ่ยขึ้นอย่างร้อนรน เหมยหลินลืมตา เห็นหญิงสาวหน้าตาหมดจดงดงาม ยืนหน้านิ่วคิ้วขมวดด้วยความกังวลอยู่ข้างเตียง นางนิ่งขึงไปเล็กน้อย คิดไม่ออกว่าตนเองอยู่ที่ใด แล้วหญิงนางนี้คือใคร รีบลุกขึ้นมาล้างหน้ากินข้าวได้แล้ว หญิงนางนั้นไม่สนใจท่าทางงุนงงของเหมยหลิน แต่เดินไปปิดหน้าต่าง นางปิดหน้าต่างไปพูดไป เปลี่ยนที่ใหม่ก็คงยังไม่เคยชิน เวลานอนอย่าเปิดหน้าต่างเอาไว้ นั่นเป็นต้นท้อ เชื่อว่ามันสามารถเรียกวิญญาณร้ายได้ เหมยหลินฟังเสียงบ่นที่ดังไม่หยุด หัวใจที่เต้นโครมโครมเริ่มสงบลง ก่อนจะนึกได้ว่าหญิงนางนี้ก็คือเจียงถู ที่แท้ก็เป็นต้นท้อ นางยันตัวขึ้นนั่ง เสียงพึมพำดังขึ้น แผ่นหลังเปียกชื้น ในเมื่อนางออกมาจากสถานที่แห่งนั้นแล้ว จะไม่มีทางกลับไปอีกเป็นอันขาด ชีวิตในตำหนักอ่องนั้นผ่านไปอย่างสุขสบาย ไม่ว่าจะอาหารการกิน หรือเสื้อผ้าที่สวมใส่ ก็เป็นของชั้นดี ทุกๆปีทางวังหลวงจะส่งเงินจำนวนไม่น้อย ให้ท่านอ๋องได้ใช้จ่ายอย่างเต็มที่แต่เมื่อคิดไปถึงสีหน้าแววตา ที่ฮ่องเต้มองมู่หลงจิงเหอในวันนั้นแล้ว เหมยหลินยังคงไม่เข้าใจกับสิ่งที่เขาได้รับ มันไม่น่าจะลงเอยเช่นนี้นี่ แต่เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่นางต้องนำมาใส่ใจ คืนแรกที่นางมาที่นี่ นางได้ใช้วิธีการตามที่องค์กรลับชี้แนะในถุงแพร รวบรวมข่าวสารที่คิดว่ามีประโยชน์ แล้วกลั่นกรองจนเหลือสิ่งที่คิดว่าสำคัญส่งออกไป เพื่อแลกกับยาถอนพิษ เป็นยาถอนพิษที่กินแล้วต้องรอเวลาหนึ่งวันเต็มๆ กว่ามันจะบรรเทาความเจ็บปวดลงได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ